ดีทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft กับพี่ผมอีกแล้วชื่อ
งี้งี้
ชื่อผมพิมพ์ ชื่อพี่ผมพิมพ์ผิดเฉยๆช่างมันนะ
ยังไม่มีไม้เหรอ
มีอยู่เก้ากับห้า สิบกับห้าละ มียี่สิบแล้ว
เดี๋ยวพี่จะเหลือไว้เผื่อมันมืดแล้วทีนี้ก็จะได้เผาถ่าน เฮ้ย
เจเอาไม้เอาไม้โอ๊กเลยเหรอ
อยู่ด้วยกันเหรอ
เอาไม้โอ๊กใช่ไหม เออ เอาไลท์แอนซับไว้ตรงนี้ อืม ใช้ไม้โอ๊กดีกว่าสวยดีใช้ไม้โอ๊ก
ตัวนั้นก็คือ อัลฟาแรปเตอร์
แรปเดอร์
อือฮึรักดื้อ
เดี๋ยวเจไปตัดไม้โอ๊กก่อน
นั่นคืออัลฟาแรปเตอร์
อยู่ด้วยกันเหรอ
ก็ขุด
นี่หมายถึงว่าอยู่ด้วยกันเหรอ
ไม่
แสดงว่านี่คือบ้านของพี่ อืม
ตัดไม้ไป ตัดไม้ไป
เจ้าของแมปไม่มีที่ตัวถ่าย เอามาแล้วมันก็
ค้างแหละ นะฮะ คลิปก็หนึ่งนาทีแล้วตอนนี้
บอย บอยเบื่อ กันมีแต่กลุ่ม
เออเออเออเสียงเสียง
รักกัน
ให้
เสียงเด็กนั่น เสียง เสียงเด็กก็ เออ ไม่เป็นไรนะฮะ ช่าง ช่างมัน
ช่างน้องเถอะผมไม่ว่า
ใช่
ช่างมันเอามาจากไหน
เอาก็ช่างมันไงมันหนักกี่กิโล <laughs>
โอ๊ย นั่นคนนั่นน่ะไม่ใช่หมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย นะฮะ ไม้โอ๊ก เอาไป ไม้โอ๊กขาไป ไม้โอ๊กมันก็มีเยอะเยอะ
โอ๊ยมันมา
biome jungle นี่ก็หายากเนาะ อืม ตัดไม้ไป
โอ้ย นะโอโม
เออ สงสัยค้าง รอก่อน แป๊บ
ไม่มีของกินแล้ว
เอื้อ
ลิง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  ลิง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  ข้าม เฮ้ยกวาง เดินร้อยป่ากวางเดินร้อยป่า
อืมก็
โอ้เทพ
เจเจมีไม้ไหม
มีแต่ไม่ให้
ทำไมอ่ะ ใจร้าย
เออ like and sub วางไว้ตรงนี้ดีกว่า โอ้ย ไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนแล้ว like and sub สร้างกลางเกาะดีกว่า มันเห็นเกาะ พี่เตยอยู่ไหน อ๋อ
มีของกินแล้ว อยู่ในป่าเนี่ย พี่เจอแตงโม
แป๊บหนึ่ง
พี่เจอแมงมุมในป่า เอ้ยไม่ใช่ พี่เจอ
นะฮะ
แตงโม เฮ้ย เจเจเจ
อะไร
มานี่ดิ
ตายไปสักกว่าตายไปสักกว่า
ไฟไหม้ป่า
อ่า เดี๋ยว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 
โอ้ โดน
นะฮะ นี่โต๊ะคราฟเหรอนี่
เย้ปอ
I can believe
ไปแล้ว
ตัวเทครับเอาไว้เหลือ
ตีดี ตี ตี
โต๊ะครับใครว่าอยู่กับพี่
ตีตี
โอ้ เห็นแล้วครับ
พี่เตยจะไปอยู่อีกเกาะหนึ่งนะ
ทำไมไปไกลจังเลย
เอา ตัวนี้เป็นบิ๊กบอย
ไม่ใช่เกาะอีกเกาะหนึ่งหรอก เป็นที่โล่ง
นี่ครับเป็นบิ๊กบอย บิ๊กบอยครับเออดูบิ๊กบอยสิ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกนะ
โอ้ยพี่ต้องตายแน่เลยอ่ะเจเจ
ถามว่านะฮะชอบดิ เอาคนในกระจกเดียว
ทุบไป
อะไร
เพื่ออะไร
แม่
คือตัดไป เอ้ยไม่ใช่ตัดไปปิดไป
อะไรมา
ฟันหลุดเหรอ
มันไม่ยอมออก
มันโยกเหรอลูก ทำไมมันโยกอ่ะ
ไม่รู้
อืมเดี๋ยวมันก็ออกเอง
มันไม่ออกเนี่ย
ยังไม่ถึงเวลา
อะไร
ยังล่ะ
อะไรเนี่ย
ไม่รู้อะไรอ่ะ
แม่หนูกินข้าวไม่ได้
รสส้มไหมยายไปไหนเนี่ย
หนูกินข้าวไม่ได้เพราะหนูอันนี้
อืมเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่
มันกัดลงไม่ได้เดี๋ยวแม่ดูเดี๋ยวมันติดเนี่ย
อืมอืม
โบ
สิงโตจะเอาอันไหนล่ะ
อืม
หืม
แมงป่องหมานตัวนี้แล้ว
เอาป้าก็ให้สิงโตเลือกอันนึงสิงโตจะเอาอันไหน
ก็ ไม้สวย
ตัว
ไม่มีมอนเลยโอ
แมงป่องหมานนี่มีแล้ว
้ มี
มีแล้วบ่เอาเตี๋ย
แมน
เอานี่บ่
แมนทำไมมี
เฮ็ดจังได นี่ของขวัญวันเกิดป้าให้สิงโตดินี่
วันเกิดโต
อ้าว
ไปแล้ว
เออมันเกิดตัวละ
เออสวัสดีค่ะเลยกันนะสวัสดีครับ
ว้าว